ชนอะผ่านสิวเยอะมากๆ ขึ้นรูปเลยว่ามันเยอะขนาด
เนื่องจาก EP แรกที่เราลงไปนะคะ คือแบบว่าเฮ้ยได้รับ feedback กลับมาดีมาก
ตัวนี้ก็เลยเหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านของชน
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของชนค่ะ หลังจากที่เห็นจากปกคลิปไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำมหากาพย์รักษาสิว EP 2 นั่นเอง เนื่องจาก EP แรกที่เราลงไปนะคะ คือแบบว่าเฮ้ยได้รับ feedback กลับมาดีมากนะคะ ทั้งคอมเมนต์ยอดวิวแล้วก็ยอดไลค์
ก็คือดีใจมากๆเลย
วันนี้นะคะชนก็เลยอยากจะมาสรุปรวมทั้งสกินแคร์แล้วก็การรักษาสิวคลิปที่ผ่านๆมานะคะรวมไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ทั้งการดูแลภายนอกการดูแลภายใน แล้วก็สกินแคร์ที่ชนใช้ในช่วงรักษาสิวโอเคค่ะมาในส่วนของ part การดูแลภายในกันก่อนนะคะ การดูแลภายในชนเคยบอกไปแล้วเบื้องต้นว่าข้อที่ควรทำเลย1นะคะคือการลดน้ำตาลลดนมวัว ข้อนี้เป็นอะไรที่แบบยากมากสำหรับชนนะ
นมวัวเนี่ยยังพอเข้าใจนะรสโกโก้รสอะไรที่ผสมนมแต่การลดน้ำตาลนะคือยากมาก ช่วงนี้น้ำดื่มที่แบบว่าชนกินนะก็จะเป็นกาแฟดำกาแฟน้ำผึ้งทุกคนรู้ไหมขนาดกาแฟส้มอ่ะส้มก็ยังมีน้ำตาลอยู่นั้นคือเยอะมากๆนะคะ ยังไงก็คือแบบถ้าเลี่ยงได้พวกของหวานอะไรเงี้ยก็เบาลงมานิดนึง
ต่อมานะคะข้อที่2นะคะชนคิดว่ามันเป็นเรื่องของความเครียดด้วยแล้วก็ฮอร์โมนในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยอันนี้ต้องแยกไปว่าถ้าใครเป็นสิวหนักๆที่เกี่ยวกับฮอร์โมนอันนี้อาจจะต้องไปหาแพทย์นะคะเพื่อให้แพทย์ให้คำแนะนำแล้วก็จ่ายยานะแต่สำหรับความเครียดเนี่ยถ้าสมมติว่าควบคุมความเครียดได้ก็พยายามเครียดให้น้อยลงความเครียดนี่แหละมันไปกระตุ้นทำให้เกิดสิวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะข้อ3นะคะสืบเนื่องมาจากข้อแรกก็คือเกี่ยวกับการทานนั่นเองชนก็อยากให้ทานนะลองทานพวกไฟเบอร์ร่วมด้วยนะคะเพราะการที่เราอะขับถ่ายไม่ดีอย่างชนเป็นคนธาตุหนักอย่างเงี้ยขับถ่ายไม่ดีบางทีอ่ะเกิดอาการท้องผูกหลายๆวันนะสิวก็จะเริ่มดันขึ้นแล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันตกค้างอยู่ในร่างกายนะคะ
อยากจะให้เพิ่มพวกโปรไบโอติกพรีไบโอติกเข้าไปนะคะ จะได้แบบขับถ่ายได้สะดวกขึ้น แล้วก็ลดการเกิดสิวอุดตันนะคะ
ต่อมาข้อที่4ก็คือการดื่มน้ำค่ะข้อนี้คือทำได้เลยทำได้จริงนะคะการดื่มน้ำวันละ 1-2 ลิตร
ว่ามันช่วยเยอะเลยในเรื่องของสุขภาพเรื่องของผิวนะคะ อย่างชนกินน้ำเยอะมากวันหนึ่งชนกินประมาณ2ขวดใหญ่ถึง3ขวดขึ้นไปนะคะเพราะว่าเป็นคนที่หิวน้ำบ่อยมาก ก็ต้องแลกมากับการฉี่บ่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าคุ้มแน่นอนนะคะกับข้อนี้
หลักปัจจัยภายในชนก็อยากให้เน้น4ข้อนี้นะคะแล้วก็มาดูที่ปัจจัยภายนอกกันบ้างเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะคะก็คือ1เรื่องของความสะอาดนั่นเองความสะอาดชนอยากให้เน้นเลยก็คือ double clean cleansing นะคะเช็ดเครื่องสำอางใครจะใช้อะไร
Cleansing water cleansing oil cleansing balm นะคะ ก็เช็ดให้มันรู้สึกว่าสะอาดล้ำลึกจริงๆนะคะ ต่อด้วย cleanser ที่ทุกคนใช้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเจลเนื้อน้ำนมเนื้ออะไรนะคะ
ก็จัดการต่อได้เลยกับขั้นตอนของการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าค่ะต่อก็ยังอยู่ในเรื่องของความสะอาดเหมือนเดิมที่บางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะคะก็คือการดูแลความสะอาดของที่นอนนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอนข้างผ้าห่มผ้าปูนะถ้าแบบสะดวกจริงๆอ่ะอยากให้ซักสักอาทิตย์ละครั้งค่ะถ้าใครไม่สะดวกก็ 2 อาทิตย์ครั้ง 3 อาทิตย์ครั้งนะคะ ไม่อยากให้เกินแบบ 1 เดือนขึ้นไป เพราะว่ามันหมักหมมมาก
ยิ่งใครที่ใช้ชีวิตอยู่บนเตียงแบบชนเนี่ยก็คือกลางวันก็อยู่บนเตียง <laughs> กลางคืนก็อยู่บนเตียงนะคะ คือสิ่งสกปรกอาจจะยิ่งเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะว่าตอนกลางวันเราก็เอาตัวของเราที่ยังไม่ได้อาบน้ำมาลงเตียงนะคะ กลางคืนเราก็มานอนต่อเงี้ยก็ควรจะซักบ่อยๆ เปลี่ยนบ่อยๆนะคะ
แล้วก็ 3 นะคะ ก็คือการเลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับผิวอย่างที่บอกไปว่าชนอยากให้เน้นเรื่องความชุ่มชื้น ความแข็งแรงของผิวนะคะ แล้วก็ค่อยมาเน้นในเรื่องของการรักษาสิว หรือว่ารักษาจุดด่างดำเน้นเป็นจุดๆไปนะคะ ให้เน้นในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็ความแข็งแรงเป็นหลักมันจะทำให้หน้าเราอะยังดูแบบว่าสุขภาพแบบพอไปไหวนะ แต่การที่เราไม่บำรุงหน้าเลยนะ
มันจะแบบ
ไม่ไหวเลยช่วงไหนที่หน้าแห้งๆมากๆ หน้าขาดน้ำมากๆ แล้วก็จะเกิดผดเกิดอะไรได้ง่ายด้วย อันนี้ก็ฝากไว้อยากมาโฟกัสเรื่องความแข็งแรง ความชุ่มชื้นของผิวกันค่ะ มานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการกดสิว อันนี้เคยมีคนอะคอมเมนต์ถามมาว่าชนได้กดสิวบ้างไหม จริงๆ ชนกดสิวล่าสุดนะเมื่อประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วเลย คือการเคลียร์สิวรอบสุดท้ายออกไปนะคะ
จะเป็นพวกสิวอุดตันสิวผดนั่นแหละเพราะว่าสิวอักเสบชนอะเริ่มยุบแล้วนะคะ การจัดการสิวอุดตันสิวผดของชนก็คือไปกดออกนะคะ ส่วนสิวอักเสบชนจะไม่ปล่อยไว้นาน ชนก็จะรีบไปฉีดสิวนะคะ เพื่อให้มันยุบตัวลง
แต่ว่าตลอด 5-6 เดือนที่ผ่านมาชนก็ไม่ได้มีการกดสิวหรือฉีดสิวเลย แล้วก็ที่สำคัญคืองดกดสิวด้วยตัวเอง อันนี้ถ้าทำได้ไม่คันไม้คันมือเกินไป ก็คืออยากให้งดนะคะ เพราะว่าช่วงที่ชนอะงดการกดสิวด้วยตัวเองอะสิวมันก็คือค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเลย
เราก็คือใส่ใจกับอุปกรณ์แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเช็ดแอลกอฮอล์เช็ดน้ำเกลืออะไรเงี้ยแต่ว่าแรงกดหรือว่าการตกค้างของสิวมันก็ยังมีอยู่ทุกคนเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่หายสักทีนะคะกับสิว
ค่ะในเรื่องของการดูแลภายนอกภายในนะคะชนก็ฝากไว้ประมาณแค่นี้ เดี๋ยวเรานะคะมาดูสกินแคร์รูทีนที่ชนใช้เป็นเวอร์ชันอัปเดตนะคะในช่วงนี้กันค่ะ
ต้องเล่าเท้าความว่าช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ผิวหน้าชนค่อนข้างสมบุกสมบันพอสมควร มันจะมีพวกสิวผดสิวอุดตันผื่น
ในช่วงก่อนจะเป็นรอบเดือนอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาสิวพวกนี้ขึ้นมาตลอดเลยนะคะสกินแคร์ที่ชนใช้ตอนนี้ก็คือจะน้อยมากๆเลยนะคะ จะมาเน้นในเรื่องของความสะอาดและก็ความชุ่มชื้นเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าชนใช้อะไรบ้างจ้า ตัวแรกนะคะ cleansing ที่ชนใช้นะคะ เป็น cleansing water ของ Face to Face สักอย่าง something นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า เป็นรุ่นนี้นะคะ สีเขียวเขียวฟ้าๆของเขาเป็นตัวซิก้านะคะ
เป็นสูตรของคนที่เป็นสิวนั่นแหละ ก็คือชนก็จะเช็ดนะคะ เช็ดจนกว่าสำลีจะสะอาด
ใช้แล้วก็คือไม่ได้มีอาการแพ้อะไร หน้าไม่ได้แห้งจนเกินไป และที่สำคัญคือน้องราคาถูกมากเวลา Watsons จัดโปรนะคะ เราก็ไปตามตลอดเลย อันนี้ก็ใช้มาขึ้นขวดที่ 2 แล้วจ้ะ ต่อมานะคะเป็นไอเทมใหม่ที่เราเพิ่งได้ลองนะคะ จากแบรนด์ที่เรารักที่สุดนั่นก็คือแบรนด์ Kivv ทุกคนรู้ไม่ว่าจะใน YouTube หรือ TikTok นะคะ ชนอวยแบรนด์นี้ตลอดเพราะว่ามันทำให้สิวชนหายได้จริงก็เลยอยากแนะนำนะคะ บอกต่อให้ทุกคนนะได้ไปใช้ตาม ได้ไปลองตามนั่นเองนะคะ ส่วนตัวใหม่ที่ชนเพิ่งได้มาลองนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวโฟมล้างหน้าของ Kivv นะคะ Kivv Centella Micellar Cleanser นะคะ ตัวนี้ชนก็จะใช้หลังเช็ด cleansing เช็ดเครื่องสำอางหมดนะคะ ก็จัดน้องตัวนี้ไป น้องเนี่ยก็จะเป็นน้ำสีขาวๆเหลวๆเลย แล้วชนก็จะใช้เวลาล้างหน้าเนี่ยสัก1นาทีนะทุกคน
จนกว่าจะแบบอย่างน้อย1นาทีเนี่ยให้รู้สึกว่าสะอาดแล้วนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าชนอะลองแล้วก็คือ love love จริงๆ เพราะว่า1คือ
หลังล้างหน้าไม่แห้งตึง น้องก็จะมีฟองนิดเดียวนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นอะไรมาก 2นะคะ คือเวลาเช็ดหน้าเสร็จหน้ามันมีความนุ่มเว้ยทุกคน มันรู้สึกแบบว่าลื่นๆ นุ่มๆ แบบบอกไม่ถูก นุ่มและก็เนียนอ่ะ นี่ก็คือลูกรักตัวใหม่ที่มาแทนตัว CeraVe สีเขียวที่ชนใช้ไปนะคะ ชนจะใช้สลับสลับกันบ้างบางที แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ก็หยิบน้องตัวนี้ขึ้นมาใช้บ่อยกว่านั่นเอง ส่วนตัวแล้วแบรนด์นี้ไม่เคยทำให้ชนผิดหวังเลยนะคะ เหลือกันแดดที่ชนยังไม่ได้ลองของเขานะคะ ส่วนตัวใหม่ตัวนี้ชนให้ไปเลย 3 ดาว 3 ผ่าน และตัวต่อมาก็คือสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องเดากันเลย ก็คือเซรั่ม Kivv นั่นเองคนเดิมคนดีนะคะ ใช้มาตลอด ขวดนี้น่าจะขวดที่ 5 ที่ 6 ชนจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็เป็นไซส์ใหญ่ของเขาเลยนะ ที่รู้กันทุกคนว่า ชนน่ะผ่านสิวเยอะมากๆ ขึ้นรูปเลยว่ามันเยอะขนาดไหนนะคะ
ตอนนั้นที่ชนเป็นสิวเยอะมากๆอะชนลองมาเยอะมากจริงครีมในเน็ตครีม counter brand ครีมในเซเว่นอะไรเงี้ยมันไม่ได้ผลแล้วมันก็แย่ลงกว่าเดิมจนมาเจอตัวนี้แหละที่เราแบบเริ่มใช้พอสิวเริ่มสงบแล้วเนี่ยเราถึงไปเริ่มหาหมอเราไม่ได้หาหมอก่อนแล้วค่อยมาใช้ Kivv นะคะเราใช้ Kivv ก่อนด้วยซ้ำคือช่วงไหนที่ชนเป็นสิวหรือว่าสุขภาพผิวมันเริ่มไม่ค่อยโอเคอะชนก็จะกดสั่งมาเลยนะคะ ก็คือต้องใช้ตัวนี้ก็เลยเหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านของชนนะคะ เพราะว่าเวลาหน้าแย่ๆนึกถึง Kivv ทันที ไม่ว่าจะเป็นสิวผดหน้าแห้งหน้าอะไรเงี้ยน้องช่วยได้ครอบคลุมมากจริงๆนะ
ก็เลยอยากฝากไว้ว่าสองคู่นี้อยากให้ไปลองกันนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าเซตพื้นฐานในการลองก็ได้นะคะ หรือว่าจะลองตัว Kivv ตัวนี้ตัวเดียวก่อนก็ยังได้เลย คือดีทั้งสองป้ายยาแล้วก็เชียร์มากมากมากจ้า
ต่อมานะคะก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ชนใช้เคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนๆก็คือ curecode นั่นเอง อันนี้ก็เป็นหลอดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะ เพราะว่าซื้อเป็นไซส์เล็กมา ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น ใครนอนห้องแอร์ใครแบบว่าหน้าแห้งหนักๆนะคะ ช่วงไหนที่ชนหน้าแห้งหนักๆชนก็จะโบกตัวนี้พร้อมกับ Kivv ลงไป
จะช่วยลดความชุ่มชื้นได้ดีมากขึ้น ซื้อกันนะคะ ตัวนี้ก็ถูกและดีจ้ะ และตัวสุดท้ายที่ชนใช้ในไลน์สกินแคร์บอกเลยว่าน้อยมากๆ ก็คือกันแดดของ Biore ค่ะ ตอนนี้ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรน้ำนมของ Biore นะ เป็น Perfect Milk
รู้สึกว่าเนื้อบางเบาดีนะคะ ปกติชนจะใช้ Canmake Mermaid Skin นะ แต่ว่า Canmake หมดนะคะ ก็เลยไปจุ๊บตัวนี้มา
เราก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็ไม่ได้แพ้อะไร แล้วก็เนื้อซึมง่ายนะคะ บางเบาก็มันเป็นน้ำๆเลย แล้วก็รู้สึกว่ากันแดดได้ดีด้วย อันนี้ก็เป็นกันแดดที่ชนใช้ในช่วงนี้ค่ะ และนี่ก็คือสกินแคร์รูทีนพื้นฐานที่ชนใช้นะคะ น้อยมากนะคะ ชนใช้สกินแคร์น้อยมากๆจริง เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือขี้เกียจด้วยอะไรด้วยนะคะ ขี้เกียจมานั่งทาแบบ 4 step 5 step นะคะ เราก็รวบไปเลยค่ะ ล้างหน้านะคะ ครีมบำรุงกันแดดจบเลย อันนี้ก็คือสกินแคร์ง่ายๆนะคะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยราคาก็คือหลักร้อยทั้งหมด ทุกคนก็สามารถไปหาซื้อหาตามกันแบบว่าตามอัธยาศัยได้เลยจ้า โอเคค่ะ วันนี้ก็คือน่าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวเลย ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านนี้เลยจ้า ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ จะมาเมาท์มอยอะไรกันอีกก็รอชมนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย